เดี๋ยวฝ่าไปย่างเลยบ่เฮ็ดอันนี้บ่เฝ้า
มาครับ
ไอ้นี่
ซอยจุเลยครับ
ปีเกี่ยวบ่ว่าน
access แปลว่า
คาเขียง
โอ้ยใหม่เบิด
ขึ้นแล้ว
การเข้าถึง
ข้อยอยากกินแกงหน่อไม้เราก็
อันนั้นมัน assist
แต่
บ่
อืม
หน้าจอ
access
นี่นี่น้องแพรนี่
สองเทื่ออยู่จ้ะ
นี่ลูกเต่ามาตรงนี้นี่
อืม
บ่ อ่ะก็คือสั่ง
เอากดตรงนี้
อืม แซ่บแห้ง
อืมมันจะสีโหมดประหยัดพลังงานนี่เดี๋ยวมันกระชากเต็มร้อยอยู่ตอนลุงชาอยู่ใส่
มาครับ
แล้วมันอุ่น
ห้องในแมันบอ
ซอยจุ
ถ้าอยู่ห้องแอร์นะมันเต็มอยู่
เออ แมนมันบ่ฮ้อน
คำมันห่อนมันสิยุดชาร์จ
เนื้อสด ตับสด
ประกาศอิหยังวะอีก โอ้ขอบคุณเหลือหลายอยู่ตัวนี้
อืม
ไอ้บาร์เคยใส่มือถืออยู่แล้วมันบอกว่า
ขอบคุณเหลืออยู่
มือถือหยุดการทำงาน จนกว่าจะเย็นเหมือนเดิม
จับ
พี่บ้าก็เลยไปใส่ในตู้เย็นอย่าไปหาเฮ็ดเด้อ
พังเลยนอกนั้นพังเลยได้ซื้อใหม่ <laughs> เอาไปแช่ตู้เย็นสามรอบ
จับแห้งครับ อืม
ไอ้นี่กินน้อย
มาครับแซ่บเหมือนกัน
ผักนี่ก็ไม่กิน